ได้ไหนไม่ใช่
ครับวันนี้ อาจารย์จะมาถักลาย
มันเป็นเล็ก
ตะขาบคู่นะครับ
อ๋อผมอยู่
เป็นตะกรุดข้อมือ
แยกกัน
นะ ให้ดูก็มาเป็นบางส่วนละ ตะขาบคู่นี่ก็จะเป็นความละเอียดอ่อน สองชั้น ตะขาบสองตัวนะ นะครับ อันนี้คืออาจารย์และลูกศิษย์ก็ช่วยกันทำเนาะ เพราะปีนี้โควิดมา เราต้องทำ ตะกรุดเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้ไม่ได้สักยันต์ คำสั่งจากทางการ นะ เราก็จะมาทำตะกรุด ซูมเนี่ยใกล้ๆ นี่ครับ นี่ลายตะขาบคู่ มันก็ไม่ได้ยากเนาะแต่มันซับซ้อนใช้ความละเอียดอ่อน นะครับ ช่วงนี้ก็จะเน้นตะกรุด แหวนพิรอด กำไรพิรอด แล้วก็ประคำเอ่อตะกรุดข้อมือ ตะกรุดมือ